ครับ
สวัสดีครับสาระนะพอหอมจิตครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
เดือนกว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พอหอมจิตครับ
อยู่ที่ อยู่กับนาเบี้ยวนะ
พระเป็นสาม อยู่พระเป็นสาม
ใช่ไหม อยู่พวกนาเบี้ยวป่ะ
ไม่
อ๋อไม่ได้อยู่กับนาเบี้ยวเหรอ
ครับอยู่
อยู่ที่ค่ายเราเองเลยเหรอ
ครับ
อยู่ที่ตรงไหนอ่ะ
พระบินสามครับ
แล้วมีใครเป็นผู้บังซ้อมบ้างอยู่นะตอนนี้
มีเพชรดำแล้วก็เจนเสืองครับ
อ๋อก็เพื่อพี่ๆน้องในค่ายเช่นกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
18ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
170
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
59
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้ต้องมาเจอใครเนี่ยทัพหลวงเคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ดูครับ
เขามวยสไตล์
เตะขาหนักครับ
เราวันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ก็ทีบเตะอย่างเดียว
ก็ตามสไตล์เรามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอุ้ยเขาเวอร์ดีเนาะล่าสุดเราไปต่อยไหนมา
ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
จอมพเด็จ
เปย์มั้ง
แพ้น็อกครับ
ไปโดนอะไรวันนั้น
โดนเข่า
โอ้จังหวะโดนเข่าโดนเลยวันนั้นต่อยยูเวทเท่าไหร่
124
ว่าเวทวันนี้เลย124เนาะเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยัง
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาพอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่นะเอาชนะเอาค่ายด้วยไฟนี้คุมมากี่กิโล
ครับ ครับ 3 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
70 กว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
วันนี้ผมมาเต็มที่ครับ
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ